ลูกค้าเดินทางมาจากต่างจังหวัด
ไอ้ยะ
ชอบแล้วตอนนี้
ดีลักหรือดีลุก
ดีเลย
พี่รักไหมอ่ะ
สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮุวะบะเราะกาตุฮ์นะครับพิบูลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมดาวุฒิบ้านหาดใหญ่นะครับ
พี่รัก ครับผมอาบูหาดใหญ่ครับ
แนะนำกันดาวได้ไหมอยู่เลยอ่ะ
ค่ะเอหลอดบ้านหาดใหญ่ค่ะ
ผมอาบูรถบ้านหาดใหญ่ครับ
โอเคบูเมดเชิญชวนหน่อยครับมาลาอยู่หน่อย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ก็บ้านหาดใหญ่พิบูลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ
โดยงานโปรโมชั่นให้นี่รถสวยถูกดีนะtiga hari
สวยถูกดีนะครับ
เน็ตตรงนั้นใน
วัน
เป็นตัวรถติด
รถตู้รถตู้
ตอนนี้รับชมไลฟ์สดอยู่กับรถบ้านหาดใหญ่พิบูลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ
รถตู้ คนใดนะครับ
เอ่อสำหรับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้
Lepas tu biar masuk dah, tolong tekan share, กดไลค์boleh.
บังดาวุธสักน้อยนะคะ ได้ยินเสียงกันมาก
วันนี้ วันนี้รถเข้ามากี่คันเมน
วันนี้หลายคันครับ
วันนี้มีเอ็กคอร์ด มี yaris
yaris revo
revo
เอส อาร์ วี
revo คันไหน
revo
หรือว่าสีขาวสีประตู
สี่ประตูเตี้ยสีขาวปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง มีชุดแต่งหล่อมามีสติกเกอร์แต่ว่า แล้วก็
ๆเอ่อดีโฟดี
เอช อาร์ วี ปีสองพันยี่สิบสอง เป็นตัวสีขาวซันไรส์แล้วก็มี
พอดี
ดี โฟร์ ดี สีน้ำเงินโอ้ยพี่ครับ ดี โฟร์ ดี สีน้ำเงินเป็นรถที่ว่าสวยมากๆเลยนะครับเป็นตัว ดี โฟร์ ดี ปีสองพันสอง เป็นตัวไทเกอร์นะครับ
เกอร์ได้เกอร์
เป็นตัวไทเกอร์สวยมากๆนะบอกเลยว่าพี่ลูกค้าท่านใดอยากได้รถราคาเดี๋ยวว่าแสนนิดๆแสนนิดๆนะครับสวยๆนะครับการดูแลรักษาของเจ้าของรถนะครับดีมากๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับแล้วก็มี ดี โฟร์ ดี อีกหนึ่งคันปีสองพันสี่สีประตูสีบอลทองนะครับจบราคาเป็นทีเรียบร้อยก็อยู่ประมาณราคาแสนนิดๆเหมือนกันนะครับรอชมแล้วก็คอยติดตามกันไว้ให้ดีๆนะครับพี่ครับตอนนี้พิบูลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับมีรถ
Dia dapat cerak.
ราคาหลักหมื่นนะครับไปจนถึงราคาหลักแสนนิดๆนะครับมีรถขายส่งรถที่ว่าลูกค้านำมา turn เป็นรถที่ว่าเรานำมาจัดโปรโมชั่นเราขายในราคาส่งพอค่านะครับเป็นรถราคาขายส่งบอกเลยว่าตอนนี้มีเหลือกหลายคันนะครับและก็น่าสนใจมากๆนะครับ วันนี้เราซื้อรถก้าประมาณหกเจ็ดคันนะ
หกเจ็ดขั้นครับ
<coughs> ถึงนายเจ็ดคันวันนี้
สำหรับใครที่อยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือว่า เอ่ออยากเรียนหลอดไลฟ์ที่เป็นเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะพาเลยว่า
เป็นเข้ามาได้เลยนะครับ ได
สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ครับวันนี้นะครับสามช่องทางนะครับเหมือนเดิมนะครับบ้านแดงบ้านฟ้าและก็บ้านดนตรีนะครับ
้ แรงฟ้า ครับผม
พี่ครับสะดวกช่องทางไหนเชิญชมช่องทางนั้นรับชมช่องทางนั้นได้เลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับ
เสียง
กำลังใจนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็
เทสเสียง satu dua tiga
ถ้าว่าเสียงชัดเจนนะครับกดหนึ่งกันเข้ามาด้วยนะครับเสียงชัดเจนกดหนึ่งกันเข้ามาด้วยนะครับสามช่องทางนะครับวันนี้ไลค์กันร้อยไลค์กันให้ร้อยไปเลยนะครับแล้วก็รัดจัดโปนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีปีใหญ่นะครับ
ร้อยแรง ครับผม
นานๆจะเข้ามาสักที นานๆจะเจอที่ว่ารถทุกใจนักที่นะครับแล้วก็นานๆจะเจอรถที่ว่าลูกค้าออเดอร์มานะครับพี่ครับฮุนไดนะครับเป็นรถสวยทุกดีหรือว่าเป็นรถเด่นประจำวันนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวดีลักนะพี่นะเป็นตัวท็อปประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับสไลด์ไฟฟ้าคูนะครับ
ดีรักนะครับ
หมดให้ดีของปี
ฟังมะครับฟังสลามครับ
อะไรนะ
ฟังมะฟังสลาม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ สลามอะลัยกุมนะครับทุกทุกท่านนะครับข้ามาแล้วก็คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับพิบูลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับไม่ว่าคุณจะซื้อหรือจะขายนะครับคำตอบที่ อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ว่าที่ดีนะครับแล้วก็ยิ่งใจกับลูกค้าก็คือพิบูลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ พี่ครับมากันในขั้นแรกกันเลยนะครับฮุนได
ดูคนดูล่ะยี่สิบคน
เอช วัน นะครับตัวนี้เป็นตัวรถรถตู้สไตล์แบบ วี ไอ พี นะครับรถตู้ขนาดใหญ่รถครอบครัวขนาดใหญ่ลูกค้าแต่มีเคยมีลูกค้าบอกว่าน้องปีวิระไปไหนกันครอบครัวย้ายต้องพารถไปสองถึงสามคันนะครับวันนี้ผมรวมให้ให้อยู่ในคันเดียวกันเลยนะครับพี่ครับฮุนไดคันนี้นะครับรถเพิ่งเข้ามาไหมนะครับ
ข้าวไม่ข้าวไม่แม่นี่
บอกเลยว่า สวยจริงๆแล้วก็ไม่มากๆนะครับฮุนได เอช วัน ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่อง สองจุดห้า ออโต้ดีลักนะครับตัวท็อปประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าสวยๆนะครับเดี๋ยวให้ชมรอบคันนะครับตัวนี้จะมีกล้องรอบคันแล้วนะจะมีกล้องรอบคันแล้วนะครับกล้องที่หูกระจกเรียบร้อยกล้องสามร้อยหกสิบองศานะจ๊ะ
เฮ้ย ใหญ่ๆเลย ก็ประตูอัตโนมัติ
present ว้าวนะครับภายในนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะภายในซี่ครีมนะครับเบาะหนังนะครับตัวนี้เป็นตัวสิบเอ็ดตีหนังนะพี่สิบเอ็ดตีหนังเหมาะเม้งมากๆนะครับสำหรับครอบครัวนะครับแปดถึงเก้าคนนะครับชอบเดินทางต่างจังหวัด
รถ
ชอบเที่ยวนะครับชอบแคมปิ้งนะครับ
สวยๆเลย ชอบถามค่ะ
บอกเลยนะครับที่เรานะครับน่าสนใจนะครับปีครับตอนนี้เป็นรถที่ว่าสวยแล้วก็น่าสนอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับฮุนไดคันนี้ปีครับรถคันนี้นะครับไม่ได้เข้ามาบ่อยๆมีมานะครับแต่ให้สวยให้ถูกใจนะครับถ้าว่าไม่สวยไม่ถูกใจไม่ซื้อนะครับถ้าว่าเจอแต่สวยถูกใจนะครับราคาแรงแค่ไหนก็ซื้อแน่นอนนะครับ
ให้เป็น อันดับท็อปเลย
อันดับท็อปเลยนะครับคันนี้มาเร็วมาเลยให้ชมรอบกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดภายในเต็มๆนะครับเดี๋ยวขอให้ชมภายในกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะพี่ส่วนมากที่เห็นนะครับก็จะเป็นตัวดีลักนะครับที่ว่าลูกค้านะครับถ้ามาเลยที่ลูกค้าท่ามถึงนะครับแล้วก็ตัวนี้ฮุนไดนะครับสัญลักษณ์ เอช วัน นะครับแล้วก็ดีลักนะครับตัวบอกรุ่นของเขานะครับตัวนี้ มีกองท้อยเรียบร้อยนะครับมีกองท้อยเรียบร้อยนะจ๊ะ ดีเลยเบาะแถวที่ซีนะครับนั่งตึงๆนะครับ
อันนี้ยัง
สวย
ไม่แก้พลาสติกเลย
ๆยังนะครับพลาสติกยังอยู่นะครับพลาสติกยังอยู่นะครับรถคันนี้เจ้าของนะครับซื้อใช้ในครอบครัวนะครับซื้อมาเพื่อที่ใช้งานในครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นรถที่ว่าใช้งานนะครับไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้ถูกอะไรนักๆนะครับเพราะว่าเป็นรถครอบครัวจริงๆนะครับไหวเดินทางต่างจังหวัดนะครับแล้วก็การดูแลรักษาของเจ้าของรถดีมากๆนะครับพี่ครับรถคันนี้นะครับเป็นรถสวยทุกดีนะครับผมบอกราคากันไปก่อนนะครับราคาของคันนี้นะครับ